อันแน่เจอกันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการเขียนโปรแกรมใหม่แล้วนะครับ เป็น P W เอ้ย พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ไม่ใช่เป็นเป็น Control Power แล้วนะ มันก็จะเป็นเฟสนั่นแหละ เพียงแต่ว่าซอยละเอียดขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้คราวนี้มอเตอร์มันสตาร์ทเองได้แล้วนะครับ ผมจากคลิปที่แล้ว ที่ผมทำเป็นเอสาม สามตำแหน่งนะไอ้สามตำแหน่งเนาะ เช็ค Hall Sensor ที่สามตำแหน่ง ก็ตอนนี้เป็นหกตำแหน่งนะครับ ผมเช็คที่หกตำแหน่งทั้งขั้วเหนือและขั้วใต้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้การเช็คแบบอ่านค่าเหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง Hall Sensor สามตัวนะครับ ก็คือว่าตอนต่อไปนี้ค่าแรงดันภายนอกมันจะขึ้นจะลงนิดหน่อยก็ไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะว่ามันมันทำการเปรียบเทียบว่าค่าตัวไหนมากกว่ามากที่สุดนะครับ แล้วก็ค่าตัวไหนน้อยที่สุดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มันเป็นตกลงว่ามันเป็นขั้วเหนือหรือขั้วใต้นะครับ ที่มันที่มันโดนที่มันอันนั้นอยู่นะครับ ก็ทำให้มันสตาร์ทได้เองได้ง่ายนะครับ แล้วก็ผมทำไอ้นี่ไว้ด้วย ก็คือว่าตอนสตาร์ทให้ให้มันจ่ายพลังงานมากกว่าปกติ สังเกตดูไฟสีเขียวนะ ตอนนี้มันผมผ่อนสุดนะครับ พอผมเร่งเห็นไหมมันจะติดสว่างมากๆขึ้นมาพักหนึ่งแล้วมันก็จะผ่อนลงไปนะครับ อันนี้คือผมเช็คว่าถ้าสมมุติว่าเราผ่อนคันเร่งมาจนแบบเกือบสุดนะครับ แล้วเร่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้ามันเช็คเจอตรงนี้มันก็จะเพิ่มค่าพลังงานขึ้นไปให้เป็นเวลาประมาณหนึ่งวินาทีนะ ประมาณหนึ่งวินาทีนะ ลองสังเกตดูเต๊กเต๊กนะครับประมาณหนึ่งวินาทีครับ มันจะเพิ่มค่าพลังงานให้ ตอนที่เราผ่อนคันเร่งลงมาสุดนะครับ เราเร่งขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยให้มอเตอร์สตาร์ทได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็อันนี้ผ่อนสุดนะครับ มันจะตึกๆนิดหนึ่ง แล้วเราก็เร่งขึ้นนะครับ สังเกตว่าหลอดไฟมันก็จะอันนี้ผ่อนนะครับ ผ่อนเร่งผ่อนนะครับ แต่เราไม่ได้ผ่อนจนสุดนะ เพราะถ้าผ่อนสุดมันจะสว่างวาบขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้นะครับ อันนี้อันนี้ผ่อน อันนี้เร่งนะครับ อันนี้ผ่อนจนสุดนะครับ อ่า นี่สุดเลย แล้วพอเร่งขึ้นมาปุ๊บ มันจะติดสว่างขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วตอนเบรกนะครับ ตอนเบรกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราผ่อนนิดนึงดีกว่า สังเกตว่าตอนนี้มัน มันดีๆนะครับไม่ได้ไม่ได้แรงแต่พอเราเบรกปุ๊บอ่ามันติดใช่ไหมฮะ อันนี้เพราะว่ามัน ค่าแรงเบรกมันเป็นค่าค่าหนึ่งที่ fix เอาไว้ มันเป็นค่าค่าหนึ่งที่ fix เอาไว้นะครับตอนนี้ผมก็ตั้งแบบสุดนะฮะเต็มที่ของมันเลย นะครับเนี่ยพอเรากดเบรกมันก็จะ พอปล่อยมันก็วิ่งต่อนะครับ พอเบรกมันก็ลดลงมานะครับ พอปล่อยมันก็วิ่งต่อนะครับ สำหรับ อุณหภูมินะครับ อันนี้คืออุณหภูมิของตัวเฟดนะครับสามสิบสามองศา อุณหภูมิของเฟดฝั่งบวกและฝั่งลบนะครับ สามสิบสามเท่ากันนะครับ อุณหภูมิของมอเตอร์นะครับ สามสิบสองจุดแปดนะครับ อุณหภูมิของตัวชิปไมโครคอนโทรลเลอร์ สามสิบเก้านะครับ รู้สึกจะมีอุณหภูมิมากสุดละ สามสิบเก้านะครับ แล้วอุณหภูมิภายนอกล่ะ ผมยิง ขึ้นไปบนอากาศนี้นะ ก็อยู่ประมาณนี้ สามสิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยนะครับ โอเค ตอนนี้มันเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วนะ แต่เพียงแต่ว่ามันยังเป็นไอ้ ไอ้ square wave อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าพัฒนาอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นไอ้ sine wave นะครับ แล้วก็ มีมีส่วนไหนที่จะต้องทำอีกนะครับ คันเร่งมีแล้ว เบรกมีแล้ว อ๋อ เบรก เบรกตอนนี้มันยัง ผมยังไม่ได้ ไม่ได้ให้มันเช็คตอนที่มันหยุดนะครับ ยังไม่ได้แก้ไขนะครับ ก็คือว่าถ้าเรากำไว้ มันก็จะถอยหลัง นะครับ ถอยหลัง พอปล่อยปุ๊บ มันก็กลับไปเดินหน้าเหมือนเดิม อ่า ยังไม่ได้แก้ไขในส่วนของเบรก อี บี เอส นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องให้มันเช็คว่า ถ้าสมมติว่า เอ่อ ไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งของ Hall Sensor นะครับ เป็นเวลาเท่าไหร่ นะครับ ก็ให้ ค่า power ของเบรกเนี่ย มันลดลงมา เหลือศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของ Hall Sensor นะครับ ภายในเวลาเท่านี้ อย่างเงี้ย ก็ให้ค่าของเบรกกลับคืนมา เออ ใช่ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเบรกโดยสมบูรณ์ นะครับ สำหรับฟังก์ชันถอยหลังก็ทำเหมือนกันกับเบรกครับ เพียงแต่ว่าตัดเอาเมื่อกี้ออกไป นะครับ แล้วก็ใช้ค่า วี อาร์ เข้ามา ควบคุมด้วยอะไรเงี้ย คราวนี้พวกอะไร cruise control เหรอ cruise control พวกปรับการ delay คันเร่ง ปรับอะไร อันนั้นก็ อันนั้นเป็นฟังก์ชันเสริมที่เราต้องมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ตัวหลักๆของมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถแยกออกมาส่วนหนึ่งนี่คือส่วนการควบคุม นะครับ แล้วก็ส่วนของฟังก์ชันการปรับ นะครับ การปรับ นู่นนี่ หรือว่าจะให้มันเช็คอัตโนมัติอะไรเงี้ย เราก็ต้อง เขียนซอฟต์แวร์เข้าไปนะครับ คราวนี้สิ่งหนึ่งที่ที่ผมสังเกตนะครับ หลังจากที่ทำ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วเนี่ย ปรากฏว่า ความแรงของมอเตอร์มันลดลงจากที่มันเป็น phase power control อยู่ phase control power นะ จะแรงกว่า จะมีความแรงแรงกว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตอนที่ผมเขียนซอฟต์แวร์ ผมกลัวที่เฟสมันจะไหม้ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ผมสั่งให้มัน on ตามค่าเวลาแล้วเนี่ย ผมก็สั่งมัน off เลยใช่ไหม เสร็จแล้วมันก็ไปทำการประมวลผลอย่างอื่นนะครับ ทีนี้ระหว่างที่มันประมวลผลอย่างอื่นเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน นะครับ แต่ไม่มากนะครับ ช่วงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า พันลบมันมีแถมเข้ามา พอเราเร่งคันเร่งเต็มที่นะครับ เร่งคันเร่งเต็มที่ครบ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ลบ หนึ่งพัน เหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะมีการ delay ในส่วนของลบ คือพันมันน่าจะเต็มไปหมดเป็นบวก แต่มันก็จะมีลบอยู่นะครับ มันจะมีลบอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือช่วงที่มันกลับไปประมวลผลอย่างอื่นนะครับ กลับเข้ามานะครับ ก็นิดหนึ่ง ก็พลังงานจะตกลงมานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็จะได้เพิ่มมาในส่วน ความนุ่มนวลความอะไรนะ มันก็จะได้เพิ่มเข้ามา แล้วก็การควบคุมอะไรอย่างเงี้ยนะ การควบคุมพลังงานก็จะดีขึ้นนะครับ สังเกตดูลักษณะของหลอดไฟนะ นะครับ มันจะ linear นะ อ่า ไม่รวมตอนที่มันกระชากตอนขึ้นนะครับ ลองสังเกตนะครับ การหรี่ของไฟ นะมันจะค่อยๆขึ้น ไม่เหมือน ตอนแรกนะครับ อ่า มันจะ ละเอียดกว่าละว่าง่ายๆ โอเคครับนี่แหละคือคือ พี ดับเบิลยู เอ็ม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาว่ากันซอฟต์แวร์คราวนี้ซอฟต์แวร์เนี่ยผมย่อซะโอ้โหเยอะเลยนะไม่รู้จะเข้า ไม่รู้จะเข้าใจกันหรือเปล่านะก็เดี๋ยวจะลองอธิบายดูแล้วกันแล้วก็ เข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับก็ตามนั้น โอเคครับ สวัสดีครับ